สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนปภา ฉายอำพรนะคะ เป็นศัลยแพทย์ประจำโรงพยาบาลเปาโลเกษตรค่ะ ก็คือริดสีดวงทวารเนี่ยมันเกิดจากการเหมือนโป่งพองของหลอดเลือดบริเวณเยื่อบุช่องทวารหนัก แล้วก็ทำให้มีการเหมือนยื่นออกมาที่บริเวณทวารหนัก ส่วนใหญ่สาเหตุที่ทำให้เกิด ก็เราก็เชื่อว่าการถ่ายอุจจาระแข็งทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อหลอดเลือดบริเวณทวารหนัก หรือว่านั่งเบ่งถ่ายเป็นเวลานานๆ ออกแรงเบ่งถ่ายเป็นเวลานานๆทำให้เกิดเลือดคั่งบริเวณหลอดเลือดที่บริเวณเยื่อบุทวารหนักก็ทำให้เกิดริดสีดวงทวารได้เช่นกันค่ะ ริดสีดวงทวารมีทั้งหมด 3 แบบ แบบที่อยู่ภายนอก ภายใน แล้วก็แบบที่อยู่ภายในผสมภายนอกนะคะ ระยะที่ 1 ก็คือ มีก้อนยื่นแต่ว่าไม่ยื่นโผล่พ้นขอบทวารหนัก ระยะที่ 2 ก็คือมีก้อนยื่นแต่ว่าโผล่พ้นทวารหนักออกมา แต่ก้อนมันดันกลับ มันกลับเข้าไปได้เองหลังจากถ่ายอุจจาระ ระยะที่ 3 ก็คือโผล่พ้นออกมาแล้วดันกลับเองไม่ได้ต้องใช้นิ้วดันช่วย ระยะที่ 4 ก็คือก้อนโผล่พ้นออกมาตลอดเวลาไม่สามารถดันกลับเข้าไปได้ ซึ่งแน่นอนว่าเห็นไหมคะว่ามันมีหลายระยะ เพราะฉะนั้นการรักษาในแต่ละระยะย่อมไม่เหมือนกันเนาะ มารับการตรวจวินิจฉัยที่โรงพยาบาลกับแพทย์เฉพาะทางก็น่าจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับการดูแลตัวเองในสังคมปัจจุบันนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโรคที่เราเป็นมันเป็นโรคนั้นจริงหรือเปล่า เป็นรุนแรงมากน้อยแค่ไหนต้องรักษายังไง เพราะฉะนั้นถ้ามาตรวจให้มันตรงจุดตรงโรคก็น่าจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในตอนนี้ค่ะ